นี่เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดของข้างหลังของไปรษณีย์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านไหนครับนะ
ซอยไปรษณีย์
ซอยไปรษณีย์เนาะ ตรงนี้ไงที่ออกข่าวช่อง7ช่องอะไรอยู่เนาะ ผมเห็นในภาพข่าวก็จะเป็นตึก บริเวณนี้นี่ก็น้ำเริ่มลดหรือยังครับเนี่ย
รถเยอะแล้วครับ
อ๋อบ้านสองตายายนี่เพิ่นยังอยู่ไหมนะสองตายายนะ จริงๆผมมีของมาด้วยนะหยุดรถไม่ได้ลงมามีน้ำมีอะไรนะ แต่ก็คงแปลมาไม่ทันนะ อันนี้ก็ยังท่วมอยู่นะครับ เพราะว่าถัดไปก็จะเป็น น้ำเลยนี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของเราครับ มาตรวจสอบความเสียหายด้วย อันนี้มาจากหน่วยงานไหนครับเนี่ย
มาจาก
หรือว่าชุมชนของชุมชน
ไม่ค่ะเป็นของบริษัทประกัน
อ๋อเป็นของประกันเนาะอ๋อนี่ก็จะมีประกันมาดูแลด้วยนะครับ ว่า ตรงไหนน้ำท่วมตรงไหนอะไรทำไมอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นหอพักนะครับ หอพักหญิงหอพักอะไรนี่แหละก็ น้ำก็ท่วม ตรงนี้น้ำก็จะ มีกลิ่นหน่อยเพราะว่าน้ำมันจะเป็นโซน น้ำเป็นคลองด้วยเนาะเป็นสระเป็นอะไรด้วยเป็นน้ำคลำด้วยเนาะ โซนบริเวณด้านนี้นะครับ สุดยอดเลย วันแรกนี่ระดับไหนครับน้ำ
อืม
ระดับไหนวันแรก
นี่
ลวดหนามเลยเนาะ
เส้นที่เป็นเส้นดำๆอะครับ
แสดงไหม โอ้ตรงก็ประมาณสัก2 เมตรกว่า2 เมตรกว่าเลยนะครับสุดยอดเลย เป็นภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับผม น้ำท่วมก็จะเป็นพวกเสียหายก็น่าจะเป็นพวกทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ที่เอาไม่ทันตู้เย็น โมไซค์ก็ไม่มั่นใจนะว่าจะทันหรือเปล่าน่าจะทันอยู่นะ
มอไซค์คันอยู่
โมไซค์ทันเดี๋ยวก็จะเป็นพวกตู้เย็นพวกอะไรเนี่ยที่ คนแก่อะไรโจไม่ไหวแต่ว่าโซนนี้ก็จะเป็นหอพักเยอะ หอพักก็น่าจะขนเข้าไปชั้น2อยู่นะครับ อันนี้น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วเนาะ น่าจะยังอยู่อยู่วะนะยังอยู่อยู่
เขาน่าจะเก็บของไปอยู่ข้างนอกก่อน
เก็บของไปอยู่ข้างนอกแล้ว อันนี้ก็จะร้อนหน่อยนะครับ นี่จะเป็นซอยไปรษณีย์ แต่ว่าช่วงนี้ก็น้ำมันก็จะมาเรื่อยๆอยู่นะ น้ำก็ยัง ลงอยู่ก็ลงประมาณเมตรกว่าวันนี้ลงประมาณเมตรกว่า
เข้าบ้าน
นี่สุดยอด
ค่ะ
ถึงแล้วครับโอ้ หลังนี้ก็ โอ้นี่เข้าท่วมเข้าไปถึงระดับ โซนของ ข้างในบ้านเลยเนาะถึงไหมถึงในบ้านเลย อันนี้ก็กำลังกวาดกันอยู่นะครับ หลังบ้านนี้ข้างบ้านก็กำลังกวาดอยู่ อันนี้ก็กู้ภัยเอ้ยไม่ใช่ ประกันภัย โอ้ เป็นยังไงครับผม น้ำท่วม ลดหรือยังครับน้ำเริ่มลดแล้วนะ
ก็เริ่มลดราคาในบ้านเรา
แต่ว่ามันสกปรกมากเลยเนาะ <laughs> สภาพโอ้ต้อง
ใช่ค่ะแล้วมันแบบปีนี้รุนแรงมากค่ะ
ทำความสะอาดกันหน่อยนะครับโอ้สุดยอดเลย
ปีนี้รุนแรงกว่าทุกปีค่ะเพราะทุกปีมันจะแค่แบบ เดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็ประกันก็มาถ่ายภาพด้วยนะครับเนี่ย ประกัน อันนี้ทำประกันไหมเลยครับหรือว่ายังไง ทำประกันไว้ด้วยใช่ไหมครับน้ำท่วมเนาะไฟไหม้น้ำท่วมนี่ก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ใครที่มีประกันก็ใครที่ไม่มีประกันก็เนี่ยให้ ในส่วนของหน่วยงานราชการครับมาช่วยเหลือได้นะครับ แจ้งเข้ามานะครับแจ้งเข้าไปยังหน่วยงานราชการต่างๆพวกเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงหลังนี้ก็ จะมีน้ำท่วมด้วยนะครับ หลังนี้อีกหนึ่งจุด
ไม่อันนี้พี่เขาเป็นนักข่าว
อันนี้ YouTube ครับ YouTube ไม่ใช่นักข่าว วันนี้เริ่มลดแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสุดพอดีเนาะ
สุดคนเลย
ต่อไปก็จะเป็นไหนเป็นน้ำเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค สุดยอด โอเคครับทำความสะอาดนะครับ
พี่ของพี่มันไม่เข้าบ้านใช่ไหม แล้วพี่ล้างเสร็จแล้วเหรอในบ้านอ่ะ
ถือว่าโซนนี้ก็หลายหลังคาอยู่เนาะ
ได้
หลายหลังคาอยู่นะโซนนี้ก็ประมาณ 20-30 ขึ้นนะครับ โซนบริเวณนี้น้ำก็ยังถือว่า
ยืมเรือกันนะครับ
เดี๋ยวยืมก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง นะครับหอพักของเรา น้ำก็ท่วมไปหมดแล้วครับ ร้อนนะครับลืมหมวกมาเรารีบลงมา ก็จะร้อนหน่อยตรงนี้ก็บ้านหลังนี้ก็เป็นหอพักคือเป็นตึกก็สร้างไม่เสร็จ โอ้สุดยอด หมดเลยครับ เทศบาลเมืองเลย ส่วนด้านนี้ก็ทะลุออกน้ำเลยนะฮะตรงนี้จะต่ำหน่อยก็ทำให้น้ำท่วมได้ ยังต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมเดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ นี้ก็เก็บภาพบรรยากาศน้ำท่วมของในเขตเทศบาลจังหวัดเลยวันที่ 4 นะครับ ก็ถือว่าน้ำก็เริ่มลดแล้วล่ะ เริ่มลดลงไปประมาณสักเมตรกว่าแล้วครับตอนนี้น้ำลดลงไปประมาณสักเมตรกว่าแล้ว โอเค